แนะนำร้านเติม Robux ราคาถูกเลยนะครับ C My Shop นะครับก็วิธีการซื้อครับที่กดมาที่เติมเงินนะครับก็จ่ายด้วยซองอั่งเปานะครับแล้วก็ไปที่บริการนะครับกดมาที่ตรงนี้นะครับเติมเงินเกมออนไลน์นะครับพอกดมานะครับจะเจอเกมที่คุณได้เลือกใช้มากมายเลยนะก็จะเป็น Free Fire ROV นะครับ Genshin Impact นะครับและเกม Roblox นะครับวิธีการเติม Robux นะครับให้เรากดเข้าไปที่เว็บ Roblox ตรงนี้นะครับผมเลื่อนลงมานะครับข้างบนนะครับจะเป็น ID และ Password นะครับสมมุติว่ารหัสของผมชื่อ lo12322 นะครับก็ใส่ Password ไปข้างล่างนะครับ Password ผมก็จะเป็น 1346789นะครับแล้วก็เลือกราคาได้เลยนะครับนี่ราคาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ให้คุณกดเติมเงินนะครับพอกดเสร็จแล้วเนี่ยคิวจะไปอยู่ในระบบนะครับแล้วก็รอทำการสักแป๊บหนึ่งก็จะได้รับ Robux แล้วนะครับผม แล้วก็ยังมี ID ไก่ตันในเกม Blox Fruits ที่คุณได้เลือกช็อปอีกมากมายเลยนะครับอีกทั้งนะครับยังมี ID ไก่ตัน Anime Adventure นะครับพร้อมการันตีตัวละครและดองเพชรอีกมากมายนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับฝากไป กากไปเทพใน EP นี้ผมคิดว่า EP นี้เนี่ยน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปกากไปเทพนะครับหลังจากคลิปนี้เนี่ยได้ลงสู่ YouTube หรือที่สาธารณะนะครับอีกสักแป๊บนึงเนี่ยจะมีคลิปรวมนะครับคลิป24ชั่วโมงตั้งแต่ part แรกยัน part สุดท้ายนะครับเราดูกันครับว่าตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยได้อะไรมาบ้างนะครับเริ่มจากตัวละครนะครับเราได้ตัว7ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับจะเป็นคิริโตะนะครับกับคูเลอร์นะครับก็ผมสำหรับผมคิดว่าน่าจะลุล่วงในการได้ตัว7ดาวแล้ว1ตัวนะครับแล้วก็ในส่วนของ story ตอนแรกนะครับ story เนี่ยผมคิดไว้ว่าผมเนี่ยจะเคลียร์โลก1ทั้งหมดนะครับก็ตรงตามเป้าหมายนะก็คือเคลียร์โลก1ทั้งหมดแล้วนะครับเหลือแค่โลก2นั่นเองนะครับ ส่วน Star Pass เนี่ยที่ผมบอกว่าจะเก็บเนี่ยก็เก็บไปได้ถึง81นะครับเหลืออีก132ชั่วโมงนะครับไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะอันนี้ แล้วก็มาดูในส่วนของ orb กันนะครับนี่นะ orb ที่เราได้มาก็เกือบจะครบแล้วนะขาด orb อะไรนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะขาด orb ระเบิดเหรอ orb ระเบิดก็มีแล้วนะครับขาด orb อะไรก็ไม่น่าขาดนะ orb หลักๆนี่น่าจะมีครบหมดแล้วนะครับหรือขาด orb อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวหลักๆนะครับที่ผมมีเล่นนะครับก็จะประกอบไปด้วยไอจังเจฟนะครับ นาตาชาอะไรพวกนี้นะครับตัวผมเนี่ยค่อนข้างจะครบแล้วจริงๆนะครับส่วน quest damage ผมเนี่ยตันแล้วนะครับไม่มีอะไรให้เล่นแล้วนะครับก็จะมีอีกก็เป็น quest EVO นะครับที่ผมสามารถไปปั๊มตัวละคร EXP แล้วมา EVO เพื่อรับเพชรตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับเพชรที่ผมมีเนี่ยค่อนข้างจะมหาศาลแล้วนะผมมีถึง 49,000 เพชรนะครับแล้วก็ Stardust 22นะครับจะขาดก็คือจะขาดเป็นตัวของทันจิโร่นะทันจิโร่เนี่ยผมยังไม่ได้นะเมื่อกี้นะก่อนหน้าจะมาอัดผมยัดไปอีก400 Stardust นะครับไม่ออกนะครับออกมาแต่ตัวนี้นี่ครับออกมาลาดิสนะครับกับสแคชเชอร์ตัวนี้นะครับโซสแนชเชอร์ตัวนี้จริงๆเนี่ยก็ยังมีอะไรทำนะครับไม่ว่าจะเป็นไอเซนโบลอสนะครับเซลนะครับคือมีอะไรทำอีกเยอะเลยนะครับแต่ว่าผมจะเอาไปทำในคลิป 24 ชั่วโมงแทนที่จะมาทำในกากไปเทพ นะครับก็ถามว่าซีรีส์กากไปเทพเนี่ยจะมีต่อไหมนะผมคิดว่าน่าจะมีต่อนะครับแต่อาจจะเป็นอาทิตย์หน้าเลยนะครับรออัปเดตมาหรือยังไงนี้ต้องรอชมนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามซีรีส์ Noob to Pro มาถึงตอนนี้ นะครับหรือถ้าเกิดว่าผมทำซีซั่นต่อไปเนี่ยอยากให้ผมเนี่ยทำคอนเทนต์หรือว่าภารกิจอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหา7ดาว10ตัวส่วนว่าตัวนี้ทำออฟนี้เสร็จภารกิจนี้ให้หมดยังไงคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้คงประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะแค่จะบอกทุกคนฟังว่าผมขอพักซีรีส์24 ชั่วโมงไปที่ตรงนี้ก่อน นะครับก็จะไปเจอกันในคลิป 24 ชั่วโมงในรหัสหลักของผมเองนะครับกากไปเทพก็คงต้องขอพักไว้ก่อน นะครับก็ถ้าคุณที่ฝากที่จะกดไลค์และกด Subscribe แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ไปครับผมเย้ ไข่ 100% ไม่มีแจกนะครับไม่ต้องเม้นนะ <laughs> เม้นกันทุกคลิปเลย 100% จะเอากันอย่างเดียวเลยนะ